รอซุ่มดูนิดนึง <laughs> รอตอนนี้โอว่ารอมานานสักพักแล้วนะ ไปหาคันอื่นต่อดีกว่าค่ะ
1 วันนี่ thousand situations กลุ่มปวดเหตุกลุ่มฮอต
เอานี่ไงเจอแล้วค่ะนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโอนะคะ ในรายการนะคะ เจอแจกจริงค่ะ วันนี้โออยู่ที่ตลาดนะคะ ไฟฟ้านะคะอำเภอนครชัยศรีค่ะ เรานะคะจะมาหาผู้โชคดีค่ะนะคะ ใช้รถโตโยต้านะคะ เป็นลูกค้าโตโยต้าท่าจีนค่ะ สังเกตจากตรงไหนสังเกตจากกรอบป้ายทะเบียนนะคะ มีน้องลุกแบบนี้ค่ะนะคะ เราแจกไปเลยนะคะ gift voucher 500 บาท ง่ายๆเพียงนี้เองนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตามโอไปเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะเจอรถโตโยต้าท่าจีน คันไหนบ้างมาค่ะ นี่เลยเจอแล้ว รถโตโยต้าท่าจีนมาเลยมาใกล้ๆ เดี๋ยวเรานะคะ ขออนุญาตรอซุ่มดูนิดนึง <laughs> รอผู้โชคดีนะคะ คนขับรถนิดนึงค่ะ น่าจะไปตลาดแถวนี้แหละ
A few minutes later.
ตอนนี้โอว่ารอมานานสักพักแล้วนะ ไปหาคันอื่นต่อดีกว่าค่ะ เอานี่ไง เจอแล้วค่ะนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีโอนะคะ มาจากโตโยต้าท่าจีนค่ะ พอดีทางคุณพี่ค่ะ เป็นผู้โชคดีค่ะ ขับรถโตโยต้าท่าจีนนะคะ สังเกตจากป้ายกรอบป้ายทะเบียนค่ะ เดี๋ยวเชิญด้านหน้าดีกว่าค่ะ ด้านหน้ารถเลยนะคะ สังเกตหนูโอมองจากกรอบป้ายโตโยต้าท่าจีนแบบนี้ค่ะนะคะ มีแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวโอขออนุญาตนะคะ อันนี้เดี๋ยวโอขออนุญาตสัมภาษณ์คุณลูกค้าคุณลูกค้าชื่ออะไรนะคะ
ครับ ฟู่ครับ
คุณฟู่นะคะคุณฟู่ออกรถที่โตโยต้าท่าจีนสาขาไหนคะ
ครับ สายสี่ครับ
โอ้ยสายสี่ด้วยนะคะ สาขาพุทธมณฑลสายสี่ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ทราบว่าคุณฟู่ค่ะใช้รถโตโยต้ายาริสเนาะ
ครับ
อันนี้ค่ะมากี่ปีแล้วเอ่ย
ประมาณ ปีกว่าๆครับ
โอ้ปีกว่าๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ประหยัดน้ำมันหรือว่าขับง่ายไหมคะ
ขับสะดวกครับในเมือง
ยาริสของเรา ค่ะ <laughs> ขับสะดวกประหยัดด้วยขับสะดวกขับง่ายนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันนี้ค่ะ เป็นรถของคุณฟู่เองเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับ
การใช้งานของโตโยต้าเนี่ยค่ะ มีโอกาสเนี่ยคุณฟู่แนะนำบอกต่อให้ที่โตโยต้าท่าจีนด้วยนะคะ
ครับผม
มีอะไรจะฝากแนะนำลูกค้าท่านอื่น หรือว่าใครที่สนใจมองรถอยู่นะตอนนี้แนะนำของโตโยต้าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับ ศูนย์บริการดีครับรวดเร็วสะดวกครับ ติดต่อง่ายด้วยครับ
ติดต่อที่โตโยต้าท่าจีนสายสี่
ครับผม
ง่ายมาก
ครับ
<laughs> นะคะรวดเร็วทันใจวันนี้นะคะ โอเจอผู้โชคดีคุณฟู่ของเรานั่นเองที่ใช้รถโตโยต้าท่าจีนนะคะ แบบกรอบป้ายทะเบียนน้องลุกแบบนี้นะคะ เจอแจกไปเลยค่ะนะคะ gift voucher นะคะ
ครับ
500 บาทค่ะ
ขอบคุณครับ
ครั้งหน้าค่ะ ใครอยากให้โอไปแจกรางวัลที่ไหนนะคะ ไปตลาดที่ไหน คอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้สนุกมากๆนะคะ โอขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ